กพ.เนี่ยมันจะมี 3 ส่วนในส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะง่ายกว่าหน่อยนะครับเพราะมันเป็นการทำงานในลักษณะขององค์กรกันนะครับท้องถิ่นจะต่างกับกพ.ตรงที่ว่าท้องถิ่นเนี่ยจะมีกฎหมายบางฉบับที่เพิ่มขึ้นมานะครับมันอาจจะไม่ได้ยากเท่ากพ.นะครับ ในการสอบกพ.ท้องถิ่นนะครับจริงๆแล้วข้อสอบเหมือนกันนะครับเหมือนกันยังไงครับก็คือวิชาหลักๆเหมือนกันนะครับก็คือจะมีคณิตศาสตร์นะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็กฎหมายนะครับที่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันเรื่องของ detail ข้อสอบนะครับในส่วนของกพ.เนี่ยมันจะมี 3 ส่วนจะมีการคิดวิเคราะห์นะครับมีภาษาอังกฤษนะครับมีกฎหมายนะครับในส่วนการคิดวิเคราะห์เนี่ยก็คือจะมี 3 หัวข้อย่อยเนาะก็เป็นการคิดวิเคราะห์เชิงคำนวณการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลนะครับซึ่งในส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นคณิตศาสตร์นั่นเองก็ตรงกันนะครับในท้องถิ่นมันจะมีน้อยกว่าซะด้วยซ้ำไปเงื่อนไขภาษาสัญลักษณ์ต่างๆ ก็จะไม่มีนะครับพอในส่วนของตัวภาษาไทยเนี่ยท้องถิ่นอาจจะง่ายกว่าด้วยเพราะว่าในส่วนของบทความหรือว่าส่วนของเรียงประโยคจะน้อยกว่านะครับก็จะมีพวกหลักภาษาต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวภาษาอังกฤษนะครับในส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะง่ายกว่าหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยคที่การใช้งานเบื้องต้นพื้นฐานนะครับเพื่อให้สื่อสารในการทำงานได้เท่านั้นเองนะครับมันอาจจะไม่ได้ยากเท่ากพ.นะครับส่วนกฎหมายเนี่ยท้องถิ่นจะต่างกับกพ.ตรงที่ว่าท้องถิ่นเนี่ยจะมีกฎหมายบางฉบับที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะมันเป็นการทำงานในลักษณะขององค์กรกันนะครับก็จะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับพวกอบจ.นะครับการบริหารส่วนจังหวัดการบริหารส่วนตำบลนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นคนที่เตรียมตัวสอบกพ.อยู่แล้วนะครับสามารถสมัครสอบท้องถิ่นได้เลยนะครับโดยที่อ่านในส่วนของกฎหมายเพิ่มก็สามารถที่จะสอบผ่านได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สนใจรับราชการนะครับโดยที่ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นองค์กรไหนหน่วยงานใดนะครับก็สามารถที่จะเตรียมตัวครั้งเดียวนะครับสอบทั้งสองส่วนได้เลยนะครับ